สนับสนุนโดยอะมิโนพลัสเบิร์น
กลับเข้ามาสู่ Mango Garden ค่ะช่วงนี้เราก็อะไรคะคุณผู้ชมเลยคะ
ค่ะคุณ เปล่าค่ะ ก็คุณผู้ชมยังสามารถร่วมพูดคุยกับเราในรายการได้ค่ะ
อ๋อ
โดยพิมพ์
ค่ะ
เอ็ม ใหญ่เว้นวรรคข้อความแล้วก็ส่งมาที่ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม นะคะ
ใช่ค่ะ ก็ร่วมบอกกันก็ได้นะคะว่าพื้นที่ไหนที่ญาติของตัวเองอยู่
ค่ะ
แล้วยังไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะบริษัทเนชั่นของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
จะได้ลงไปยังพื้นที่นั้น
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ค่ะ มาต่อที่ข่าวของเราเลยดีกว่านะคะ พี่แจงก็เป็นเรื่องราวของภาพยนตร์ค่ะ
ใช่
ที่งานนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นเทศกาลภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าให้ความรู้คู่กับความบันเทิง
ใช่แล้วค่ะ กับเทศกาลที่ชื่อว่าภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยมีภาพยนตร์ทั้งหมด เจ็ด สี่สิบเจ็ด เรื่องจาก สิบเจ็ดประเทศเนี่ยมาเข้าร่วมฉายในงานนี้ด้วย
อืม อืมใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมงานแถลงข่าวกันนะคะ
ค่ะ
ว่างานนี้เนี่ยคุณน้องๆหนูๆหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่อยากสนใจจะไปชมเนี่ยจะไปชมที่ไหนได้บ้างค่ะ
อืมค่ะ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ที่ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ หก แล้ว กับคอนเซปต์เรามอบความรู้คู่ความบันเทิง โดยครั้งนี้ประเทศไทยได้ร่วมมืออย่างเป็นทางการกับองค์การสหประชาชาติด้วยค่ะ โดยภายในงานได้มีการออกบูธเพื่อแนะนำพร้อมให้ความรู้กับเยาวชนและประชาชนที่สนใจ เรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ให้เขาได้เข้ามาสัมผัสได้อย่างใกล้ชิดค่ะและในงานนี้เองนะคะที่ Mango ที วีได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณชายอดัมหรือหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลว่าแต่ปกติแล้วจะเห็นท่านตามแวดวงโซเชียลมีเดียทำไมถึงได้มาปรากฏตัวในงานวิทยาศาสตร์นี้ได้คะ
ก็วันนี้เนี่ยที่ที่ที่ส่วนหนึ่งที่ผมจะพูดนะฮะคือว่าการที่เราสามารถจะนำความรู้ที่เป็นจากสารคดีที่เห็นเนี่ยนะครับหรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยสามารถนำไปเผยแพร่ในเน็ตการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะสามารถจะนำเนื้อหาต่างๆความรู้ต่างๆเนี่ยกระจายไปในวงกว้างได้มากขึ้นแล้วก็เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเนี่ยทำให้คนสามารถเข้าถึงเนื้อหาได้อย่างไรนะฮะซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องสำคัญที่ที่ต่อไปมันเป็น step ขั้นต่อไปในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะฮะว่าในสมัยก่อนเนี่ยการที่จะเผยแพร่เรื่องเกี่ยวกับสมมุติว่าแมลงอ่ะแมลงสักตัวกว่าจะเผยแพร่ไปได้เนี่ยมันต้องมีพื้นที่ต้องมีอย่างเนี้ยจะมีต้องมีงานอย่างเงี้ยแต่ในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าถึงคนได้มากขึ้นโดยที่ลงทุนน้อยลงแล้วก็ได้ผลที่สามารถที่จะทำให้ความรู้เนี่ยเกิดประโยชน์ได้มากกว่ามีการต่อเนื่องต่อยอดได้มากกว่านั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามที่จะนำเสนอแล้วเขาพยายามที่จะเชิญผมมามานำเสนอวันนี้นะครับผมว่าผมว่าความจริงแล้วเด็กๆเข้าถึงวิทยาศาสตร์ได้ง่ายเพียงแต่เขายังไม่เคยเข้ามากกว่านะครับประเด็นของมันคือว่าคนไม่เคยรู้ว่าทุกๆอย่างรอบๆตัวเราเป็นวิทยาศาสตร์ของที่เราหายใจไปมีใครเคยรู้บ้างไหมฮะว่าถ้าคุณลงไปใต้น้ำสักพักหนึ่งคุณจะเมานะฮะไม่ใช่เมารถเมาเรือแต่เป็นเมาอากาศเมาไนโตรเจนทั้งที่มันมีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วเขาไม่เคยรู้มาก่อนปัญหาเพราะเขาไม่เคยรู้อะไรที่มันใกล้ตัวเขาแล้วก็ใกล้ชิดแล้วก็รู้สึกว่ามันมันมีอะไรที่น่าสนุกความจริงแล้ววิทยาศาสตร์เป็นเรื่องสนุกนะวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่มันมากอย่างเมื่อก่อน ผมชอบดูพวกเก็บพวกหินพวกอะไรพวกนี้แล้วก็หินแต่ละชนิดก็มีความแตกต่างไอ้ความแตกต่างเนี่ยมันสร้างอะไรได้บ้างทีนี้เราถ้าเราสามารถคิดบอกเขาว่ามันสามารถทำอะไรต่อได้เรื่อยๆแล้วสามารถเขาสามารถที่จะเป็นลองได้จริง เชื่อว่านั่นน่ะเป็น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 การทำให้วิทยาศาสตร์เข้าถึงเยาวชนมากๆครับ ฝากงานนี้นะฮะเห็นเขาเขียนเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนมามาลองดูแล้วก็คือตอนแรกทุกคนอาจจะคิดว่าสารคดีเป็นเรื่องน่าเบื่อผมเชื่อว่าไม่จริงนะฮะตัวผมเองผมทำสารคดีเองด้วยผมรู้นะฮะว่าสมัยนี้สารคดีเปลี่ยนไปเยอะครับไม่ใช่ว่ามีตาแก่มาพากย์อีกต่อไปนะฮะแล้วก็น่าจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นนะครับผมไม่ใช่แค่ดารานักแสดงเพียงอย่างเดียวแต่ว่าจะได้เห็นสรรพสิ่งสรรพสัตว์สรรพสัง สาระอื่นๆอีกมากมายครับผมแนะนำครับขอแนะนำครับผม
และอย่างที่บอกว่าคอนเซปต์ในปีนี้คือเรามอบความรู้คู่ความบันเทิง จึงมีผู้ส่งภาพยนตร์กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เรื่องจาก ยี่สิบสี่ ประเทศ โดยมีภาพยนตร์จำนวน สี่สิบเจ็ด เรื่องจาก สิบเจ็ด ประเทศ ที่ได้รับคัดเลือกให้ฉายในงานเทศกาลครั้งนี้ ที่เน้นแนวภาพยนตร์สาระบันเทิง ไปพร้อมกับการอธิบายเรื่องวิทยาศาสตร์อย่างสนุกสนานให้แก่เยาวชน นอกจากนี้ได้มีการนำเสนอภาพยนตร์ในกลุ่ม ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์ทั่วไป การแพทย์และเทคโนโลยี และวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ เพื่อให้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจงานนี้จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ ที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติคลองห้า จัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวช อาคารจามจุรีสแควร์สามย่าน ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือสวทช อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย อุทยานการเรียนรู้ ที เค พาร์ค ใครสะดวกใกล้ที่ไหนก็เดินทางไปที่นั่นนะคะ
ตอนแรกเห็นบอกเป็นเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ ก็คิดว่าจะเป็นแบบแนวเครียดๆนะ
ค่ะ
เป็นแนวแบบว่าโอ้โหจริงจังความรู้
อื ม
แต่อันนี้มันคือหนังสารคดีนี่ที่แบบคุณภาพดีจริง
ใช่ คือถ้าดูแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะว่าสิ่งที่เกิดเนี่ยมันเป็นมาแล้วก็เป็นไปยังไง
ๆอืม ค่ะ พี่แจงเห็นที่แบบว่าคลื่นซัดๆปะไอ้รู้สึกอินกับกระแสบ้านเรานะตอนนี้มาก
อ่าดูแล้วก็นะอืมมันคล้ายๆกับว่าเกิดใกล้ตัวยังไงก็ไม่รู้นะคะก็ใครที่สนใจงานนี้นะคะก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่
อืม ใช่ค่ะ
สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน
ค่ะ
ใครใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้น
ใช่ มีหลายที่ให้เลือกมากเลยนะคะเอาละค่ะ
ค่ะ
มาต่อกันที่งานเปิดตัวสถานีดาวเทียมช่องใหม่นะคะ
ค่ะ
ที่ก็ on air มานานแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ
ค่ะ
กับสถานีมิติสี่นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเขาฉายทางช่อง Live ที วี นะคะสำหรับคนที่ชอบเรื่องลี้ลับเรื่องที่
ค่ะ ถูกต้อง
ไม่สามารถพิสูจน์ได้
ค่ะ เขาก็เป็นเรื่องแนวนี้กันตลอดทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเราไปชมงานนี้กันค่ะ
มิติสี่เป็นช่องที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับสิ่งเร้นลับหรือเรื่องต่างๆที่พิสูจน์ไม่ได้อันเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของคนทุกเพศทุกวัยโดยมีจุดประสงค์เพื่อความบันเทิงตอบสนองกลุ่มเป้าหมายที่ชื่นชอบเนื้อหาประเภทนี้อย่างการดูดวงเรื่องเหลือเชื่อและเรื่องหวยรับชมได้ทางไลฟ์ทีวีครับ ในการเปิดตัวครั้งนี้มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องราวลี้ลับแปลกมหัศจรรย์ไม่น่าเชื่อสิ่งเหนือธรรมชาติที่หาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้อย่างป๋องกมลทองพับหมอดูชื่อดังอาจารย์ตุ๋ยเอ็กซเรย์หรือดาราที่ศึกษาเรื่องโหราศาสตร์มานานติ๊กกลิ่นสีครับ
การศึกษา โหราศาสตร์ส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตของเราด้วยนะครับเป็นประโยชน์ในตัวเองคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับตัวเองกับกับสังคมเพื่อเราเรามีความรู้บางอย่างเพื่อจะช่วยเหลือสังคมได้ก็ก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับศึกษาว่าชีวิตของแต่ละคนเนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ย ผมเคยสังเกตนะเมื่อสมัยก่อนมีดาราหลายท่านนะครับแล้วก็บั้นปลายชีวิตแต่สุดท้ายชีวิตก็ก็เหมือนเหมือนมีความทุกข์นะ มันเพราะอะไรในการในการดำเนินชีวิตต้องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผมเลยมีความคิดว่า เราน่าจะน่าจะให้คนรุ่นใหม่ที่ที่ที่กำลัง มีเจริญรุ่งเรืองเนี่ยได้ศึกษาสิ่งเหล่านี้หรือเรามีข้อมูลอะไรบางอย่าง ที่อยากจะบอกกล่าวกับ คนที่อยากรู้นะฮะก็จะเป็นประโยชน์ผมว่าคนเราเนี่ยถ้ามีการวางแผน โดยใช้สิ่งบางสิ่งเป็นการวางแผนในการดำเนินชีวิตเนี่ย ผมว่ามันมีประโยชน์ครับ
ก็ถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเนื้อหาความบันเทิงเรื่องลี้ลับในรายการมิติสี่ครับ
อ่ะก็ใครชอบก็ชมกันได้นะคะทางช่อง
ค่ะ
Live ที วี
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ มาพบกับงานบรรยากาศของ เค พี เอ็น Award กันบ้างกับการซ้อมคอนเสิร์ต
เป็นครั้งที่ ยี่สิบ แล้วนะคะเป็นปีที่
ค่ะ
ยี่สิบ แล้วแบบเร็วมากๆเลยกับ เค พีเอ็น
ใช่
นะคะซึ่ง
ก็ตั้งแต่รุ่นพี่เบิร์ดอะ
เออ นั่นน่ะสิเนาะ พี่เบิร์ดก็นะอยู่ในวงการมานานแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็กับ เค พี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบ เนี่ยเขาก็เป็นสัปดาห์ที่ หก แล้วค่ะ ในการประกวดของปีนี้
ใช
นะคะ แล้วเขาก็มีการสร้างเซอร์ไพรส์นะคะ
่
โดยการเชิญศิลปินต่างค่ายเนี่ยมาร่วมขึ้นเวทีด้วย
โอ้โฮ งานนี้นี่นะคะ ใครที่ชื่นชอบ เอ่อ เรียลลิตีจาก The Star แล้วก็
อืมใช่ค่ะ
เอเอฟ เนี่ย เขามารวมตัวกันหมดเลย
อืม แสดงว่างานนี้นะคะ เป็นบิ๊กบึ้มจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมงานซ้อมใหญ่กันค่ะ
เป็นสัปดาห์ที่ หก แล้วนะคะสำหรับเวทีการประกวด เค พี เอ็น Award โดยครั้งนี้ได้สร้างเซอร์ไพรส์ในคอนเซปต์เหนือความคาดหมายของการฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของการประกวด ด้วยการนำผู้ชนะเลิศจากเวทีอื่น ซึ่งเป็น สาม สุดยอดเวทีเรียลิตี้การประกวดร้องเพลงทั้ง เอ เอฟ The Star อย่างนัท นัทศักดาธรจาก เอ เอฟ สี่ แก้มวิชญานีเปียกลิ่นจาก The Star หก รวมทั้งเจ้าบ้าน เพียวเอกพันธ์วรรณสุดแชมป์ เค พี เอ็น Award สองพันสิบ ที่จะมาร่วมขึ้นโชว์เพลงคู่พร้อมกับเหล่ารุ่นน้องๆ เค พี เอ็น ในทีม Be My Guest และหลังจากที่นัท เอ เอฟ สี่ ได้ทำการซ้อมกับน้องเพชร เค พี เอ็น เก้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยจับทั้งคู่มาถามถึงคอนเสิร์ตที่กำลังจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้านี้เลยค่ะ
อ่านัทตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าตอนแรกที่รู้ว่าทาง เค พี เอ็น ติดต่อไปเนี่ย ว่าให้อยากมาเป็น guest ในรอบรอบนี้รอบ Be My Guest ที่จะมีศิลปินรับเชิญจากต่างค่ายมาโอ้โหรู้สึกเป็นเกียรติมากอะ เพราะว่าเพลงเราจะถูกเอามาร้องบนเวทีประกวดที่ถือว่าเป็นเวทีระดับชาติเลย คือวันนี้มามาในฐานะแบบนักร้องคนหนึ่งอะครับนำมาเพลงของเรา แล้วก็นำมาตรงนี้นะไม่ได้แบบว่าเรามาโชว์พาวอะไรทั้งนั้น คือนะมาหน้าที่นะเป็น guest นะมีหน้าที่ส่งน้องเขาอืมนะมีหน้าที่ส่งน้องเขาให้ดูดีที่สุดบนเวทีครับ น้องตั้งใจแล้วก็แบบคือร้องร้องดีอ่ะแต่บางทีเขาอาจจะยังมีไม่มั่นใจอยู่นิดนึงนะก็บอกเฮ้ยเต็มที่เต็มที่ครับ
เจอพี่นัทครั้งแรกก็ดีใจมากครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้แบบมาร้องคู่กับพี่นัทแชมป์ของ เอ เอฟ นะครับ ก็แบบเพราะแบบอย่างเพชรเองก็ยังไม่ได้เป็นแชมป์ของ
<laughs>
เค พี เอ็น อะไรอย่างนี้เลย ก็แบบรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร้องกับแชมป์ของ เอ เอฟ นะครับ ก็เลยแบบ <laughs> ตื่นเต้น
ครับ <laughs>
พอมาเห็นนัทได้ร้องเพลงคู่กับเพชรแบบนี้ ก็อดนึกไม่ได้ว่าจะเป็นข่าวกุ๊กกิ๊กแบบครั้งก่อนกับเพื่อนในเวทีเดียวกันอย่างต้น เอ เอฟ ซี หรือเปล่านะ ก็เลยถือโอกาสถามความรู้สึกของนัทเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ก็รู้สึกเฉยๆครับ แต่เดี๋ยวน้องเขาจะเสียซะมากกว่าจริงๆเราไม่ได้มีอะไรกันนะครับ เพิ่งเจอกันเมื่อวานเป็นวันแรกที่เอ่อที่งานของช่องเก้า
เจอกันเมื่อวานวันแรก
งานเอ่อ Helping Hands Concert ที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม เพราะฉะนั้นคงไม่มีทางจะมากุ๊กกิ๊กกันได้อะไรอย่างนี้ คือแล้วก็
เจอกันแค่สองวัน
ดีดีใจครับดีใจที่ได้ร่วมงานกัน แต่ว่าไม่ไม่มีไม่มีอะไรในกอไผ่แบบนั้นแน่นอน <laughs> เมื่อวานเมื่อวานพี่คนหนึ่งเขาก็ถามอย่างนี้ว่าไม่ค่อยมีข่าวกับผู้หญิงแล้วรู้สึกไงก็ทำใจได้แล้ว <laughs> ถือถืออยู่มาในวงการมาถึงแบบสามปีแล้วอะครับ แล้วมันก็เจอไอ้แบบนี้มาเรื่อยๆ มันต้องชิน แล้วก็เออเขาต้องเข้าใจเรียกว่าต้องเข้าใจมากกว่าว่าเออถ้าเขายังสนใจที่จะถามเรื่องนี้ก็แสดงว่าเขาคงอยากรู้เรื่องนี้มั้งเราก็ตอบไปตามความจริงว่ามันไม่มีอะไรแค่นั้นเองครับ
ชัดเจนอย่างนี้แล้ว แฟนคลับของทั้งสองคนก็สบายใจได้ค่ะ ว่าจะไม่มีข่าวแน่นอน และนอกจากจะมีเหล่าแชมป์จากสามเวทีแล้ว งานนี้ยังมีศิลปินชื่อดังจากหลากหลายสังกัดมาร่วมด้วยอย่าง เกลียวเกล้าพูนชัย หรือว่าแพทวงเคลียร์ สุวีระบุญรอด หรือว่าคิววงฟลัว ปรียวิทย์นินจุลกะ หรือปาล์มวงอินสติ้ง และโรสศิรินทิพย์หานประดิษฐ์ งานนี้ใครคู่ใคร ร้องเพลงอะไร เราขออุบไว้ก่อนดีกว่าค่ะรักใครชอบใครก็สามารถติดตามได้ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันเสาร์นี้ค่ะ
นักข่าวก็ช่างจะไปถามนะ
แหม
ว่ากลัวจะเป็นข่าวกุ๊กกิ๊กกันหรือเปล่า
เขาก็อาจจะกระเซ้าไป เพราะว่าก่อนหน้านี้นัทเขามีข่าวกับต้อนอยู่ไง
อืมเอางั้นก็นอกใจตอน
อื ม บาตอนเขาก็มีแฟนเป็นผู้หญิงเขาไป
อ๋อค่ะ
ก็เมาส์กันไปนะคะ
แหมแหย่เล่นนะ นัดอย่าคิดมากนะคะ นักข่าวเขาแหย่เล่นค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ก่อนค่ะ
ค่ะ ช่วงหน้านะคะ มีเคล็ดลับความงามมารออยู่ค่ะ